สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพัน bonsai on the rock นะคะก็มีเรื่องเล่าดีๆเกี่ยวกับบอนไซมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ คืออย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ เรามีเรื่องที่ห้ามทำกันอยู่ 2 อย่างนะคะ 2 อย่างเท่านั้นนะคะ 1 คือห้ามเปลี่ยนดินนะคะ ห้ามเปลี่ยนดินเลยทำไมถึงห้ามเปลี่ยนดินคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ ไม้พักตัวไม้พักตัวก็หมายความว่าถ้าเกิดเราไปตัดใบเขาเวลาเราเปลี่ยนดินแล้วก็ตัดใบเนาะแล้วก็ตัดรากด้วย สิ่งนี้จะทำให้คือ1คือหมวกรากของเราที่เขากำลังทำงานเนี่ยเขาโดนตัดนึกออกเปล่าพอโดนตัดปุ๊บเขาก็เป็นแผลแล้วทีเนี้ยเขารักษาแผลไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงไม้พักตัวนั่นเองจะทำให้1ไม้เสียชีวิตไปเลยนะคะหรือถ้าไม่เสียชีวิตก็จะนิ่งแบบว่านิ่งๆๆไปนานมากเลยนะคะคุณจะเสียใจเวลาคุณเปลี่ยนดินหน้าหนาวนะคะ1ไม้ตาย2ไม้นิ่งนะคะอันดับที่2ที่ห้ามทำก็คือการเขียงนะคะการเขียงไม้นั่นก็คือเวลาเรา มีตอเราอยากเขียงอะนะคะคืออย่างที่บอกว่าไม้เขาพักตัวนะคะไม้เขาพักตัวก็หมายความว่าเขาไม่ทำงานอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณไปเขียงเขาเขาก็ไม่แตกเขาก็ไม่แตกออกมานะคะนั่นก็จะทำให้1ไม้เสียชีวิต2ก็คือไม้นิ่งคุณก็เลือกเอานะคะว่าเราจะรออดใจสัก1เดือนหรือ2เดือนเนี่ยในการที่จะไม่เขียงไม้นะคะในการที่จะไม่เปลี่ยนดินไม้นะคะก็สัก2เดือนนะคะอดใจไว้จนถึงประมาณมกรากุมภาก็เริ่มทำได้แล้วล่ะนะคะสำหรับมือใหม่หลายๆคนเข้าใจนะคะว่าใจร้อนเวลาเราได้ตอมานะคะเราได้ตอมาแล้วบางคนก็บอกว่า อ๋อไม่เป็นไรหรอกประเทศไทยอะไม่หนาวเอาจริงพี่แก้วเคยทำแล้วก็จริงๆแล้วก็รู้ด้วยนะว่าหนาวไม่ควรทำแต่ มันเป็นช่วงปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วเนี่ยพี่แก้วเขียงหมากถ้าใครดูพี่แก้วอยู่เมื่อปีที่แล้วนะคะพี่แก้วเขียงหมาก เดือนไม่ใช่หน้าหนาวด้วยนะคะเป็นช่วงเดือนตุลานะคะตุลาต่อพฤศจิกาซึ่งคิดว่ามันยังร้อนอยู่แล้วเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในเมืองร้อนนึกออกเปล่าและปรากฏว่าเฮ้ยพี่แก้วก็เปลี่ยนดินหมากเปลี่ยนทรงเขาเลยอะนะคะก็ทำมีการตัดรากไปเยอะเหมือนกันตัดรากไปเยอะแล้วทีนี้ก็คิดว่าเออหมากไม่เป็นไรหรอกเพราะตอนนั้นมันตุลาแล้วใครจะรู้ล่ะคะว่าหลังจากนั้นประมาณ2อาทิตย์ตอนที่น้องเขากำลังจะแตก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมันหนาวคุณ ประมาณพฤศจิกามีลมหนาวโยกเข้ามานิดๆหน่อยๆจำได้ว่าปีที่แล้วหนาวน้อยมากโยกเข้ามาไม่เกิน2อาทิตย์อะค่ะแล้วก็หายไปก็ร้อนแล้วกลับมา ช่วงธันวาก็หนาวอีกนิดหน่อยหนาวแค่นิดหน่อยเองนะคะแต่มันทำให้คือโดนกระทบหนาวแม้แต่นิดเดียวนะคะไม้ก็จะน็อกไปเลยน็อกแล้วเป็นยังไงคะก็คือไม่แตกตาคุณเป็นเรื่องสิเพราะว่าตอสวยด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเข้า ICU เป็นเวลา8เดือนเพิ่งจะแตกตาขึ้นมานะคะเป็นความทรงจำที่แบบโอ้โฮเจ็บมากอย่าหาทำ